ซึ่งอยู่ข้างๆน้องโดมกับคุณแม่ตัวนี้ก็คือจะเป็นพ่อพันธุ์ของน้องโดมใช่ไหมคะ
ครับ
ตอนนี้เขาอายุเท่าไหร่อะคะน้องโดมตัวนี้
สองขวบครึ่งครับ
ชื่อน้องคล้าวเหรอคะตัวนี้
ครับขาวหรือเจ้าป่าใหญ่ครับที่รู้จักกันในน้ำป่าใหญ่
ในนามป่าใหญ่
ครับ
คือแล้วน้องโดมนี่คือตัวนี้คือน้องโดมได้ศึกษายังไงบ้างอะคะน้องโดม ถึงเอามาเป็นแบบว่ามาอยู่ในคอกของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ โครงสร้างใหญ่ครับแล้วก็ผมชอบในสายแบบนี้นะครับ
ลักษณะเด่นยังไงคือน้องโดมถึงแบบว่าเฮ้ยเอามาใช่เลยสำหรับน้องโดมอะค่ะ
ผมผมชอบสีผิวมันนะครับ
ค่ะ
ผิวมันดำๆครับมันคล้ายๆควายป่าผมผมชอบแบบลักษณะอย่างนี้ครับ
ควายป่า ควายป่ากับควายบ้านนี่แตกต่างกันยังไงคะน้องโดม
ควายบ้านมันจะแบบมันจะมีอ่องนะ
อ่า
แล้วควายดำเนี่ยผิวมันจะดำหมดเลยครับ
ควายดำนี่ก็คือหมายหมายถึงควายป่าอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับควายป่าผิวมันจะดำ
ดำคือดำทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ย
ครับแล้วก็อ่องเนี่ยมันจะไม่มี
อันนี้ก็คือลักษณะของเขาคือไม่มีอ้อแสดงว่าตัวนี้ก็คือเป็นควายป่า
ครับ
ควายป่าโดยธรรมชาติของเขาหรือว่า มาธรรมชาติของเขาเลยใช่ไหมคะน้องโดมตัวนี้
ธรรมชาติเลยครับ
อ่าน้องโดมนี่เลี้ยงควายมาปีกว่าๆอย่างเงี้ยคือ อันนี้เข้าสู่ปีที่สองเหรอคะ
ครับครับ
แล้วทำไมถึงน้องโดมถึงอ่าหันมาเริ่มเลี้ยงควายอะคะน้องโดม
ตอนแรกผมไม่ได้คิดที่จะเลี้ยงเลยนะครับ
ค่ะ
ปู่เป็นคนซื้อไปเลี้ยงครับซื้อมาครับ
อ่าแล้ว
ผมก็ดูเล่นๆครับดูเล่นๆแล้วก็เล่นเข้าไปมาครับชอบเลยครับ
ค่ะ อืม
ตอนแรกไม่กล้าจับครับ
อย่างคราวนี่คือมาอยู่กับน้องโดมก็ประมาณเกือบสองปีเนาะ
ครับครับ
แล้วเราก็มีลักษณะเด่นยังไงต่อคะอ่าเจ้าขาวอย่างเงี้ยค่ะคือนอกจากอ่าไม่มีป้องคือเป็นควายป่าแล้วอย่างเงี้ยค่ะคือแบบลักษณะเด่นของเขามียังไงเพิ่มอะคะน้องโดม
ผมว่าโครงสร้างครับ
โครงสร้าง ในสายตาของน้องโดมเนี้ยตัวอ่าขาวเองอย่างเงี้ยคือสามารถที่จะเจริญเติบโตไปได้อีกใช่ไหมคะในความคิดของน้องโดมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับโตได้อีกครับ
ตอนนี้ล่าสุดของเขาคือสูงประมาณเท่าไหร่อะคะ
ล่าสุดที่ผมวัดประมาณร้อยสามสิบเจ็ดครับ
ร้อยสามสิบเจ็ด
ร้อยสามเจ็ดสามแปด
สองปีสองขวบครึ่ง
ครับสองขวบครึ่ง เขาจะไม่ค่อยสูง
อืม อันนี้คืออายุเขาเท่าไหร่อะคะน้องโดม
ประมาณสองขวบ เจ็ดแปดเดือนนี่นะครับ
สองขวบเจ็ดแปดเดือนโอ้ยอย่างนี้เขาก็ใกล้จะเป็นแม่พันธุ์สมบูรณ์แบบแล้วสิคะเนี่ย
ครับ
อืมแล้วตัวนี้คือน้องโดมได้มาจากที่ไหนอะคะน้องโดม
อ่าซื้อพี่วิชาญควายไทยมาครับ
อ่าหนองยายดา
ครับ
อ๋อ คือของน้องชานั่นเองนะคะแสดงว่าอ่าก็ไปเอามาเมื่อปีที่แล้วเองสิคะเนี่ยหรือว่า
เพิ่งเอามาประมาณสักห้าหกเดือนนี่นะครับ
อ๋อห้าหกเดือน
ครับ
อืมแล้วราคาตอนที่ได้มานี่ราคาค่อนข้างแรงไหมคะตัวนี้
ไม่แรงครับไม่แรง
น้องโดมคิดว่าอ่าจะเอาน้ำเพชรตัวนี้มาเป็นแม่บล็อกของฝูงของเราแล้วนอกจากลักษณะอ่าเป็นควายไทยแล้วเขามีโครงสร้างลักษณะที่ดียังไงคะจุดเด่นของควายตัวนี้ค่ะน้องน้องโดม
กระดูกใหญ่ครับ
กระดูกใหญ่
โค้งใหญ่
อ่าโครงสร้างของเขาเริ่มที่จะสามารถพัฒนาไปได้อย่างเงี้ยเหรอคะ
แล้ว ครับสังเกตว่าหน้าตามันคล้ายๆตัวผู้นะครับ
ใช่ใช่แต่แต่พี่ดูพี่ชอบเขานะไอ้น้าน้าชอบเขาเขาอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วอย่างเงี้ยมีใครแนะนำอ่าอย่างคุณปู่แนะนำวิธีการเลี้ยงการดูแลอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ครับ ก็ส่วนใหญ่ผมนะครับจะเป็นคนแบบหาดูครับจาก YouTube เฟซอย่างเงี้ยครับ
อ่า แล้วเราค่อยไปดูอ่าตัวจริงอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะหรือว่า
ครับใช่ครับ
มีใครมาแนะนำอ่าอย่างสมมติเฮ้ยน้องโดมลองไปดูบ้านนี้สิควายลักษณะของเขาดีนะอะไรอย่างเงี้ยเราเราได้ได้ไปดูเห็นกับตาในพื้นที่ลงพื้นที่ของเราเองเลยไหมคะหรือว่า
เห็นครับ
เราไปดูเองอะไรอย่างเงี้ยเราตัดสินใจเองใช่ไหมคะในการที่จะอ่านำควายเข้ามาเลี้ยงของเราอย่างเงี้ย
ครับ
คือเราแบบว่าซื้อเองทำเองคือคิดเองว่าเราจะใส่แม่พันธุ์ยังไงพ่อพันธุ์ยังไงอย่างเงี้ยเราเราอยู่ในจินตนาการของเราเองหมดทุกอย่างหรือว่า อ่ายังไงคะ
ก็เป็นคำแนะนำคนอื่นด้วยครับแล้วเราก็มาดูว่าถ้ามันถูกใจเราแล้วมันมันใหญ่หรือว่าอะไรเงี้ยครับเราก็ชอบแล้วก็เอา
อืม